สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะพามาเก็บค้อนมหึมานะครับนี่มันอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวดูนะครับ เป็นอาวุธโบราณนะครับ เท่าที่จำได้นะฮะ ค้อนมหึมาอยู่ที่ไหน นี่ค้อนนี้นะฮะ ผมบวกแค่24เท่านั้นเองนะครับ เป็น ค้อนนะฮะทุบยักษ์ว่างั้นเถอะ เป็นค้อนระดับไจแอนต์นะครับ using skill reduce นะฮะเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นไงฮะ เป็นค้อนที่มีน้ำหนักถึง 26.5 นะครับต้องการเสง60 เพียวๆนะครับ ตีทีนี่ร้องนะฮะ ค่า FP ใช้เพียงแค่ 7 นะครับเดี๋ยวผมจะบัฟให้ดูนะ แล้วก็ ยักษ์ตั้งนี่ฮะ ถ้าตีหนักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตีหนักธรรมดานะฮะมันก็จะทุบตั้มอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าชาร์จนะครับตั้ม มันจะฟาด ฟาดอย่างนี้นะฮะฟาดอย่างนี้นะครับนี่คือฟาด3ทีนะครับ แล้วถ้าเราใช้ทีนะฮะเราก็ตีหนัก ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตีหนักมันจะได้2ทีนะครับ ตีหนักธรรมดา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ต่างอะไรกับเขี้ยวสุนัขล่าเนื้อเลยนะครับชึบ ชึบ ถ้าถือ2มือนะฮะ ชึบกาดกาด สวบตั้มนะเจ้าค้อนนี้สามารถเคลือบนะครับเคลือบแป้งเคลือบสีเคลือบสว่างได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูการเคลือบสว่างของเขานะครับว่ามันโคตรเท่ ผมจะเคลือบ เท่ๆนะครับ นี่ เคลือบสว่างสุดเท่นะฮะ ฮึบ เคลือบพิษนะฮะแล้วก็เคลือบ อะไรต่อเคลือบแสงนะครับ นี่ สุดเท่นะเคลือบพิษก่อนนะแวบนี่ เป็นไงฮะ แล้วก็มาเคลือบแสงนะครับแฟบเป็นไงฮะสว่างออร่าดูดีมีชาติตระกูลนะครับ แล้ว เจ้าค้อนนี้นะฮะมันอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่มันอยู่ช่วงตรงนี้นะฮะช่วงที่มีอะไรตกอยู่ครับเหมือนค้อนเนี่ยมันตกมาด้วยความรุนแรงนะทำให้พื้นดินตรงนี้มันเป็นรูว่าไปเรื่อยนะครับ การที่เราจะมาเราจะต้องมีเหรียญนะฮะเหรียญทั้งสองด้านนะครับเหรียญชิ้นแรกนะฮะเราจะต้องเก็บที่ไฮนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ฟอร์ดไฮนะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็มาเก็บที่นี่อีกชิ้นหนึ่งฮะนั่นคือ Far Lost นะครับได้2ชิ้นปุ๊บเราก็จะมาที่ นี่นะครับแท่นยกนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปสู่ ด้านในนี้นะครับแต่ผมได้เข้ามาเรียบร้อยนะผมจะวาร์ปไปตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็จะไป แถว คอมอยู่ตรงไหนนะคอมอยู่แถวนี้สิ นี่นะฮะ ผมจะวาร์ปเข้าไปนะครับ นี่ ด้านใน กำแพงเมืองนะฮะลินเดลนะครับ เดี๋ยวจะ ปักเอาไว้นะครับชึกประมาณแถวนี้แหละครับ เอ้ยไม่ใช่สิ มันอยู่ประมาณนี้มันอยู่แถวแถวนี้ค่ายนี่ไอ้ แขกๆตรงนี้นะฮะ นี่ เลี้ยวขวาไปมองไปเลยฮะฟึบเราก็จะเห็น เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆจะได้ตื่นเต้นนะ เราจะเอาอะไรไปฆ่าดีนะครับ ผมจะใช้ เหมือนเดิมครับ บอกว่าจะเป็นกัดนะฮะช่วงนี้บ้ากัด ไหนดาบกัด ดาบกัดอยู่ไหน ดาบใหญ่กัด หายไปไหนแล้ว กี้ถืออยู่ดี ดาบใหญ่ดาบใหญ่ หายไปไหนแล้ว ฮะ ทำดาบหาย ไหนแล้ว ดาบ ใส่เถ้าสงครามไว้แล้วนะครับ ดาบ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  นี่ดาบเมลเนียนะโอ้ทำไมอยู่ไหนเนี่ย ดาบน้อยๆของฉัน นี่ก็โซนดาบใหญ่นะอยู่นี่ ยังไง Heavy Great Sword นะครับผมบวก25ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่23นะฮะนี่ดาบสุนัขเฝ้าสุสานนะครับ และนี่ก็เป็นดาบ Royal Great Sword ของบายนะฮะ นี่21ดาบในตำนานนะครับแล้วก็นี่23น้ำหนักเท่ากันนะฮะมีแสงแฟบแฟบความต้องการเรียกว่าเสง50นะฮะอิน16มีเวทติดอยู่แต่อันนี้คือ Dex ล้วนๆนะครับ Dex 12นะแล้วเสงก็เรียกว่าเป็นสาย สายถึกนะครับ สายนักรบที่ไม่ได้มีความสเต็งมากนะฮะก็มีพลังป้องกันนั่นเอง ชึบนี่เวลา เราก็จะเดินไปที่ค่ายเลยนะครับเห็นไหมมีแหลมๆด้วย ฟืบ ไปเลยน้องเปิดแสงซะหน่อย ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ไมมิกนะครับเพราะว่าไอตัวนี้ มันไม่ธรรมดาฮะมันคือเน่าหนอนเห็นไหมฮะมันคือพฤกษาเน่าหนอนนะ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วนะเราก็จะให้น้องมาช่วยนะครับ แล้วเราก็จะมีความเท่นะแฟบ เห็นไหมครับ ความเท่ ขอบอกเลยว่านี่เป็น NG +1 นะครับ เอ้ยดูดิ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 ฝนตกใส่ตัวมาด้วยนะครับดูดิ น้องไปจัดการมาเลย ดีแม่งโคตรเน่าเลยอะ พึบพึบพึบ ดูดินี่หางมันนะครับ โอ้ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ โอ้โหมันไม่ยอมมาตีเรานะเราก็ไม่ตีมันเราจะกระโดดฟึบ แล้วเราก็จะค่อยๆไปนะครับถ้ามันมาลักษณะนี้กูขโมยดาบมึงเลยเถอะกูขโมยค้อนแล้วนะครับ นี่คือเทคนิคสุดยอดที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน GIANT-CRUSHER นะฮะ ทุบยักษ์ มันคือทุบยักษ์นะฮะ ผมก็จะใส่ GIANT-CRUSHER ให้ดูนะครับ ฮึบ ใส่น้ำหนักตัวรวมกันตอนนี้ก็หนักเป็นตันนะ ทุบยักษ์อยู่ไหนนี่ทุบยักษ์มี2อันแล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะ ว้าวสัวไงเล่าเท่ไหมล่ะ ถือ2อัน <laughs> เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ เราจะมา crusher กันสาบ แล้วก็จะทุบมันนะโอ้ยมันรู้ตัวแล้วนะมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วเราจะหนีไปทางไหนดีโอ้โหระเบิดด้วยนะครับแม่เจ้าโว้ย คาดว่าน้องอาจจะต้องโอ้โห เฮ้ยแม่งจับเรากิน โฟด ตายไหมเนี่ย <laughs> ง่ายเก่งเลยฮะตัวใครตัวมันแล้วครับ ถ้ามันจะขนาดนี้ อือหือ ตุ้ม ทุบก็ไม่โดนฮะ ทุบก็ไม่โดน ตุ้ม ตุ้ม ทุบมันทุบแบบนี้ ตุ้ม ทุบมันแบบนี้ ตุ้ม เรียกว่าเกตเขียวเกลี้ยงนะโอ้โห ฆ่ามันนะฆ่ามัน โอ้โหน้องโดน น้อง ทำอะไรเนี่ยท่านี้ เดี๋ยวมันจับเรากินนะ ที่เจ็บตัว เป็นค้อนที่ ไม่จะโวย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้พฤกษาเน่านอน ช่างโหดร้าย เอ้ยอย่าเพิ่งลากเราไป ตั้ม ทุบมัน ตั้มอ้าวโดนตัวเองฮะตายซะแล้ว อ้าวไปโดนอะไรตายเฉยเลยใครทุบ <laughs> เรียบร้อยนะครับนี่คือค้อนนะฮะโกโกวาที่น้องๆอยากได้ที่คอมเมนต์มานะครับอยากได้อะไรบอกมานะฮะผมรู้ทุกอย่าง <laughs> ทำให้ จัดด่วนจัดเต็มนะครับ นี่บริเวณนี้นะฮะอย่าลืม มาตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินไปทางด้านขวานะครับแต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้จะมีไอ้ทานม้า2ตัว โง่ๆเออกระจอกกระจอกนะครับฆ่าง่ายๆ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ เชียว